สวัสดีค่ะ ช่องแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ วันนี้มานั่งท้ายสวนนะคะ เอาฝามาให้ดู มันฝาส่วนมากจะเจาะทั้งหมดแล้วนะคะ จะเจาะทั้งหมดแล้วก็ที่เห็นก็เตาไฟอยู่ข้างๆ ที่เจาะก็ประหยัดนะคะ ใช้ไม้แขวนเสื้อมาดัดเอา ด้านนี้จะเป็นรูใหญ่ๆ รูใหญ่แบบนี้นะคะ เจาะเอาเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวนะให้ดู นี่เป็นรูแบบนี้ อันนี้เป็นฝาเก่าที่ใช้ นี่ ฝาเก่าที่ใช้ไป อันนี้เจาะอันนี้สำหรับปลูกใช้ถ้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช้ถ้วย เนี่ย เดี๋ยวนี้ให้ดู อุ้ยใกล้ไฟ <laughs> นี่นะคะ เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คืออยู่นี่ ด้านหนึ่งเป็นเจาะใช้แบบถ้วย อีกด้านหนึ่งจะเป็นเจาะใช้แบบเนี่ยเล็กๆ แบบปลูกไม่ใช้ถ้วยนะคะ ก็พยายามดัดแปลงเอาเนี่ยทำรูเล็กๆ ไม้แขวนเสื้อนะคะ ใช้ไฟเอาง่ายแล้วก็ประหยัดนะ ใช้เตาแก๊สมันจะเปลืองนะ เปลืองแก๊ส ก็คือมันอยู่ไกลด้วย ถ้ามาอยู่ท้ายมาสวนมันก็นั่งเล่นทำได้ ดูแลสวนไปด้วยทำอะไรไปด้วยนี่ ก็เจาะ ฝา เสร็จแล้ว อันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะ ถ้าหน้าแล้งนี่มันง่ายก็คือตัดขอบกล่องนี้ออกเลยนี่นะคะ ตัดขอบออกก็ตรงนี้จะพอดีเลยเนี่ยแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ จะพอดีเสร็จแล้วก็มาตัดอันนี้ออกเนี่ยตัดขอบอันนี้ออกเนี่ย มันก็จะได้ฝากล่องพอดีเลย เนี่ย ก็ลงไปครอบได้ อันนี้เจาะหมดแล้วนะคะ ไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าไม่มีกล่องเจาะให้ดูแล้วนะคะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังที่ใครเหมาะสำหรับจะปลูกนะคะ มันง่ายดีนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ถ้วยปลูกแล้วต่อไปถ้วยปลูกก็จะพยายามน้อยลงน้อยลงนะคะ ฝากล่องก็ต่อไปก็เจาะก็จะเป็น ก็คือใช้ได้หมดทั้งแมงลักทั้ง ผักอะไรต่างๆนะ ผักสลัดก็ปลูกไร้ถ้วยได้นะคะ เนี่ย เอาไปในรูนี่เลยนะคะ ถ้าเป็นอย่างในบ่อนี่ก็จะใช้แผ่นโฟมไปเลยนะคะ ถ้าบ่อใหญ่ๆเนี่ย ก็จะคำนวณปุ๋ย ก็3 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรเหมือนเดิมนะคะ ก็เอาไปใส่ถังใหญ่ๆก่อนนะคะ ใช้ถัง 50 ลิตร แล้วก็ตวงเลยนะคะ แล้วค่อยตักมาใส่ในนี้ แต่ถ้ารู้แล้วก็จัดการผสมได้ง่ายนะทำประจำแล้วก็จะรู้ว่าใช้น้ำปุ๋ยเท่าไหร่ นี่ถ้าแบบนี้ก็ใช้แบบปลูกขึ้นช่ายไร้ถ้วยต้นเล็กๆแบบนี้ก็ ปลูกได้แล้วนะคะ ง่ายด้วย อันนี้เป็นน้ำที่เตรียมไว้แล้ว น้ำบาดาลนะคะ ผสมปุ๋ยไว้แล้ว อันนี้ใช้เมื่อก่อนจะใช้ปุ๋ย3 ซีซีนะคะ ต่อน้ำ1ลิตร แต่ตอนนี้ลดลงเป็น2 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรแล้วนะคะ อยู่ในนี้ก็ใช้ประมาณครึ่งถ้วยเล็กที่ใช้ประจำนะคะ เมื่อก่อนใช้เต็มถ้วยเล็กกันแหละที่ใช้ประจำ แต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้ถ้วยเล็กๆแล้ว เดี๋ยวอันนี้ให้ดูถ้วยตวงนะ แต่ก่อนเต็มถ้วยนี้ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ลดลงมาครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนแล้ว ถ้าหน้าฝนหรือหน้าหนาวจะใช้เต็มถ้วยนี้นะคะ ก็ต่อกล่องนะคะ อันนี้เป็นกล่องกุ้งนะคะ ฝาที่มาจากกล่องโฟมเลยนะเนี่ย ตัดออก ตัดขอบเอาค่ะ นี่เจาะ เดี๋ยวให้ดูดึงออกมา เดี๋ยวให้ดูนะ นี่เห็นไหมเวลาใส่นะ ลองไปทำดูมันง่าย ก็คือประหยัดค่าถ้วยไปนะหลุมละ1บาท กอละ1บาทนะ ถามว่าราคาแพงไหมถ้าปลูกขึ้นช่ายเดี๋ยวนี้นะคะ ตอนนี้ปลูกขึ้นช่ายราคานะ ขายเป็นกอ ขายในท้องถิ่นนะคะ ก็กอละ10บาท กอละ10บาทเนี่ยขายอยู่ตลอดนะคะ ตลอดฤดูกาลเลยนะคะ กอละ10บาท ก็หันมาทางบ่อใหญ่จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ตรงบ่อใหญ่เนี่ยมันง่ายหน่อยก็คือไม่ต้องมาเติมน้ำบ่อยนะคะ เติมน้ำบ่อย แต่ถ้าเป็นกล่องอย่างโน้นน่ะไกลๆเนี่ยมันจะได้เติมน้ำบ่อยนะคะ ถ้าน้ำแห้ง ยิ่งผักโตเร็วก็ต้องใช้น้ำเติมเยอะนะคะ วันเว้นวันเนี่ย ถ้าต้นใหญ่ๆใช้เลย1บัว บางวันก็2บัวนะ อันนี้ยังใช้ถ้วยอยู่นะคะ ยังใช้ถ้วยอยู่ กล่องนี้ พวกนี้ยังใช้ถ้วยอยู่นะคะ กล่องหนึ่งเท่าที่ทำดูเนาะก็ประมาณ 15 ถึง 20 รูนะคะ พอดี ถ้ามากกว่านั้นน่ะ เวลาโตมาจะแน่น ต้นก็จะเล็กรีบนะคะ ต้นก็จะเล็กรีบนี่ อันนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 อันนี้ก็โตมาจะแน่นนะ 4 6 24 24 รูจะแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นเคยทำมาแล้วนะคะ นี่อันนี้ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะแบบนี้นะ ถ้าทำแบบนี้มันต้องขยันเติมน้ำแล้วก็รดน้ำ ถ้าน้ำลดลงน้ำแห้งเราจะมองไม่เห็นเห็นไหม เราจะมองไม่เห็นเราจะได้เปิดดูบ่อยๆนะ ทำไมถึงชอบมาตัดกล่องนะคะ ชอบมาตัดกล่อง อันนี้ก็ใช้แบบหลุมอยู่นะคะ ตัดออกเลยเห็นไหมฝาเก่าเนี่ยรากกำลังออก เราเอาลงตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเอาลงต้นเล็กก็โตเร็วแล้วก็สบายเลยนะคะ ไม่ต้องมาย้ายบ่อยนี่นะคะ ลองทำดู นะคะ อันนี้ก็ยังใส่ถ้วยอยู่เห็นไหมถ้าแบบนี้ถ้าน้ำแห้งเนี่ยต้นเขาจะโตช้าจะเฉานะคะ แล้วเลยหันมาทำแบบนี้ ทีนี้ ก็แนะนำเผื่อใครดูคลิปนี้เผื่อหน้าฝนนะคะ ถ้าหน้าฝนนะ ถ้าไม่มีหลังคาน้ำก็จะล้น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 ทิ้งนะคะ น้ำปุ๋ยก็จะล้นทิ้งด้วย ทีนี้ก็จะแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็ให้ใส่หลังคานะคะพลาสติกมุงถ้ามีถ้าไม่มีก็เท่าที่จะใครจะทำได้นะ แต่ที่สวนนี่บางส่วนก็ตากฝน บางส่วนก็ไม่ได้ตากฝน ถ้ามันตากฝนมากๆเราก็ไม่ทำต่อ ตรงที่มีร่มก็ทำต่อนะคะ แต่ทีนี้ถ้าตัดฝาแบบนี้แล้วนะคะ หน้าฝนเนี่ยมันจะปัญหาเชื้อราเราแก้ปัญหายังไงนะ ถ้าหน้าฝนจะเหมาะแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ตัดฝากล่อง ไม่ตัดฝากล่องแบบนี้ นะคะ จะไม่ตัดฝากล่องแบบนี้เนี่ย แต่ถ้าตัดแล้วทำยังไงหน้าฝนแนะนำนะคะ ขอบฝากล่องนี่อย่าทิ้งนะคะ ขอบฝากล่องนี่ให้เอามาลองข้างล่าง ไม่รู้มีกล่องไหนบ้างที่ลองใช้ไปแล้ว ให้เอามาลองข้างล่างนี้เลยนะ 4ด้าน 2ด้านก็ได้ ฝากล่องก็จะลอยยกสูงขึ้นมานะคะ เนี่ยนะคะ มันก็ถ้าหน้าฝนเนี่ยมันจะเปียกจะชื้นท่านยิ่งน้ำแห้งลงไปนะคะ เนี่ยก็จะจม เศษอะไรนะคะที่หล่นลงไปนะคะ ก็ มันก็จะทำให้เกิดเชื้อราพอเก็บได้ก็เก็บนะคะ เก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่หน้าแล้งไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเชื้อรานะคะ เรื่องอะไรต่างๆเชื้อโรคนะคะ จะมีแต่เพลี้ยก็ไม่เยอะก็ใช้น้ำส้มควันไม้แค่นั้นเองนะคะ ก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับคนที่ชอบปลูกนะคะ จะปลูกอะไรก็ให้ดู พืชตามราคาในท้องถิ่นของเรานะคะว่า ไม่ใช่ว่าเห็นเขาบอกว่าขึ้นฉ่ายราคาแพงเราก็ไปโหมปลูกขึ้นฉ่ายนะคะ เขาบอกว่าสลัดราคาแพงเราก็ไปโหมปลูกสลัดนะคะเราก็ดูที่ท้องถิ่นเราว่าอะไรที่คนชอบกินนะคะ เราก็ปลูกอันนั้น อย่างตอนนี้ที่สวนนะคะ ช่วงนี้ก็มองเห็นว่ามีผักชนิดหนึ่งที่กำลังจะ เป็นที่นิยมในชุมชนนะคะ ปลูกผักที่นี่จะปลูกตามชุมชนนะคะ ก็ได้ผลมาแล้วนี่ก็คือนี่แมงลักนะคะ แมงลักก็ปลูกแบบนี้เหมือนกันนะคะ ใส่ถ้วยตัดฝากล่องออกนะ ปิดแบบนี้เลยนะคะ ใส่ปุ๋ยธรรมดานี่ก็สวยได้เหมือนกันนะคะ ก็กินนะคะ กินได้ เนี่ยเห็นไหม ทำเสร็จแล้วก็พยายามล้างกล่องต่อกล่องนะ เราอาจจะมองไม่เห็นเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ก็ บางครั้งอ่ะ มันก็ทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ นี่ดูนะคะ 2กล่องนี้ อันนี้ไม่ใส่ถ้วยกับใส่ถ้วยนะคะ เขาก็โตดีเหมือนกันนะคะ โตดีเหมือนกันนี่ เพราะว่า อันนี้จะเอามาลงช้าหน่อย อันนี้จะลงก่อนที่ใบเขาบานเร็วๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะลงทีหลังนะคะ แต่ที่เป็นกระบะเดียวกันนะ แต่เอามาลงปลูกทีหลังก็เลยค่อนข้างจะโตช้าหน่อย นะ ก็ทดลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยนะ ก็เอามาให้ชมเผื่อใครอยากจะลองทำนะคะ ใส่ถ้วยกับไม่ใส่ถ้วยนะคะ ฝากล่องก็ถ้าไม่มีก็ไปซื้อเอาแผ่นโฟมมาก็ได้แผ่นโฟมก็เลือกเอาที่แบบหนาหน่อย ถ้ามันบางมันก็แตกเร็วนะ เวลาเรายกต้องระวังนะคะนี่ขนาดนี้พอดีนะ20นี่ไง เนี่ย20กอเห็นไหม จะกอจะแน่นพอดีเลยนะ ถ้าโตขึ้นมานี่ ก็ใช้ประมาณ8ถึง10ต้นนะ8ถึง10เมล็ดเวลาเพาะนะคะถ้าหนาเกินไปก็โตขึ้นมาจะถี่นี่ แบบนี้ถ้าโตคือค่อนข้างจะถี่ แบบนี้ถ้าดึงออกก็ดึงออกไปก่อนได้นะคะเนี่ย ดึงออกไปก่อนได้ หรือแบ่งครึ่งเลยแบบเนี้ย แบ่งครึ่งเลยมันได้2กอนะแบบนี้นะไม่งั้นน่ะมันจะถี่เกินไปนะคะ ถี่เกินไป ช่วงนี้เพาะทิ้งไว้เป็นประจำนะคะ โอเคล่ะ วันนี้แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนขอ ลาจากก่อนนะคะ ใครชอบก็ติดตามชมก็แล้วกันนะคะสวนนี้เน้นขึ้นฉ่ายล้วนๆนะ เพราะว่าในท้องถิ่นใช้นะคะ ในท้องถิ่นใช้เนี่ยมีแต่ขึ้นฉ่าย เมื่อก่อนจะปลูกผักบุ้งอ่ะ ผักบุ้งก็มีอยู่ส่วนหนึ่งก็ไม่เน้นนะคะ นี่ให้ชมภาพรวมๆ ก็มีแค่3โรง ถ้าหน้าฝนจะได้ใช้แค่3โรงเนี้ย ถ้าไม่หามาเพิ่มอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่มี โรงนะคะ ก็จะตากฝน แต่ถ้าตากฝนมากๆก็จะหยุดนะคะ พื้นก็ให้สูงหน่อยหน้าแล้งนะ พื้นให้สูงหน่อยก็ใช้โต๊ะเก่าเก้าอี้ห้างอะไร เยอะแยะอยู่ในอันเขาเรียกว่าอะไรนะ ตามที่ ร้านเขารับซื้อของเก่าของห้างน่ะ ไปซื้อโต๊ะเก้าอี้เก่าเข้ามา แล้วก็ก้อนอิฐนะ ไม่กี่ก้อนเองนะ วางถูกด้วยนะคะ แต่ถ้าเอาโรงแบบนี้จะแพงนะคะ ถ้าเอาโรงแบบนี้ โอเคล่ะ แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนไปก่อน ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า